อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นี่หมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาป่วน Bio กันอีกแล้วนะฮะบ้าก็รอให้เขาเล่นกันจบก่อนละกันนะอุ้ยปืนนี้โคตรสวยเลยอะโหแม่งมีสวยมากๆนะปืนนี้ เจ๋งเท่เลยมีแสงด้วยนะฮะ มารอก่อนละกัน <laughs> มนุษย์เหลืออีกประมาณสองคนนะผีก็เหลืออีกประมาณสองตัวอ่าเป็นหมาป่ากับผีธรรมดานะฮะเอ้ยนายจะทำบั๊กเหรอไอหมาป่านะ <laughs> มันสามารถบั๊กได้ฮะด้านบนนั้นแต่ว่าก็ยากอยู่นะ ถ้าเกิดใครไม่เซียนบั๊กนะ ก็อาจจะบั๊กไม่ทันก็เป็นได้นะฮะเอ้ยเพื่อนยิงยิงมาเลยเออยิงมันฮะอุ้ยปืนพกนี้ก็สวยอยู่นะ ผมก็อยากได้อยู่นะปืนพกนี้แต่ว่า <laughs> ไม่มีตังค์ <laughs> ติดตรงที่ไม่มีตังค์นะฮะ มารอกันละกันอีกประมาณสองนาทีนะฮะจะรอดหรือเปล่าในคนนี้ผมว่าน่าจะไม่รอดนะคนนี้ เฮ้ยเพื่อนหมาป่ามาแล้วเพื่อนระวัง ยังยิงได้อยู่ฮะคนนี้ว้าวเล่นโคตรดีเลยเฮ้ยเพื่อนระวังไม่โดนตบฮะ ใส่จุกใส่จุกนี่มาคนนี้อืมเลเวลสี่สิบมาคนนี้ มาแล้วมันตามมาแล้วเพื่อนมันเปิดเกาะมาแล้วเปิด barrier มาแล้ว จะไหวหรือเปล่าเนี่ยยิงไปยิงไปยิงไปนะวิได้ได้อยู่นะปืนนี้นะฮะเตือนลิ้นพันกัน ลิ้นแบบจะพันกันทุกทีเลยนะฮะ มาผมแบบโคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ กว่าจะหาห้อง bio เจอมันโคตรนาน <laughs> หาห้องนานมากนะเกมนี้ เฮ้ยเพื่อนยิงมันยิงมันยิงมัน reloading พอดีโดนตบตายนะฮะไม่มาเอาปืน hover แล้วกันนะสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นปืน hover dragon นี่เลยฮะเลเวลเก้าโหโคตรคิดถึงกับปืนนี้นะฮะ ปืนกลหนัก แอล เอ็ม จี อ่าขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเร็วเอ้ยติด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 ใครวะเนี่ย ผมก็ชาร์จแบตไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยนะก็อาจจะเล่นไม่ถนัดนะเพราะว่าสายมันแบบลุงลังมาก <laughs> แบบสายติดมือพันมือเต็มเลยฮะเดี๋ยวก่อนนะผีอ่ะโอ้ด้านล่างดีกว่า <laughs> เฮ้ยเพื่อนไปเร็วเพื่อนมันมาแล้วขึ้นไปเฮ้ยโอเคได้อยู่มา สวัสดีฮะเอ้ยผีมันจะทำบั๊กเหรอ <laughs> อย่าบั๊กเพื่อนอย่าอย่าเล่นบั๊กมันไม่ดีนะฮะเล่นบั๊กเนี่ยอืมเล่นแบบธรรมดานี่แหละสนุกกว่าบั๊กอีกนะฮะ ยิงไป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 เฮ้ยปืนลาพิสนี่ว่าเพื่อนเราอะ <laughs> นะฮะ ผมอยากเล่นปืนลาพิส M เอ็ม สามสิบเก้า มากกว่านะฮะเดือดลิ้นพันกันอีกแล้ว <laughs> ผมแบบอยากเล่นมากกว่านะ เอ็ม สามสิบเก้า เนี่ยปืนลาพิสเนี่ยใครจะมีปืนลาพิส เอ็ม สามสิบเก้า บ้างให้ผมยืมบ้างนะ <laughs> ผมอยากเล่นนะ เอ็ม สามสิบเก้า แต่ว่า เอ็ม สามสิบแปด นี่ผมก็ไม่อยากเล่นนะอยากเล่น เอ็ม สามสิบเก้า <laughs> แบบอัพเต็มเลยฮะยิงไปยิงไปอ่าเพื่อนยิงยิงมาเลยเพื่อนยิงมาเลยเออนั่นแหละนะฮะ กระสุนจะหมดอยู่แล้วเนี่ย ยิงไปยิงไปโอ้โหโดนเพื่อนลัดไม่นะเพื่อนเราขอบ้างสี่ปืนอาร์เขียว ยิงไปฮะ อย่านะอย่านะเพื่อนอย่าอย่าขึ้นมานะผี <laughs> นะฮะก็ตอนนี้คือผมอัดตอนเที่ยงนะอัดคลิปตอนเที่ยงนะก็แบบตอนนี้คือร้อนมากๆเลยฮะ <laughs> โคตรร้อนอ่ะแดดร้อนมากๆนะเมืองไทยเนี่ย เฮ้ยอย่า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 มาเพื่อนอย่ามาอย่ามา <laughs> มีการติด hyper internet มาด้วยนะฮะเฮ้ย มันสามารถยิงทะลุกล่องได้ฮะตรงนี้ยิงไปยิงไปยิงทะลุไปเลยเออยิงทะลุฮะโอ้ยไปนู่นแล้ว เอาระเบิดไปกินแล้วละกันเอาโดนเก็บไปละ <laughs> Hell no โดนลาดอีกแล้วอ่ะเราขอบ้างสิเพื่อนสักคิวนึง Reloading ก่อนละกันนะฮะแล้วก็ผีล่ะผีสามตัวฮะตอนนี้ loading ปืน hover ก่อนเฮ้ยยังไงเจอแล้วเจอผีแล้วนายทำอะไรเพื่อน เดี๋ยวก่อนนะมันจะโดดตบอ่ะ นายจะกระโดดตบเหรอเราไม่โดดตบหรอกนายแล้วใครออกไปวะเนี่ยหนึ่งคนภาษาจีนนะฮะ เฮ้ยอย่านะอย่านะเฮ้ยไม่เพื่อนระวังมันจะขึ้นมาบนกล่องมันจะไม่ขึ้นได้นะฮะตรงนี้นั่นเนี่ยโดนตบแล้วเฮ้ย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 โดนตบเลยนะ มาอีกกี่คนเนี่ยอีกหนึ่งคนเองฮะอยู่ไหนเอ่ยตรงนี้ปะ น่าจะด้านล่างนะฮะเจอแล้วตบไปตบไปตบไปอ้าวโดน <laughs> โดนลาดอีกแล้วว่ะเพื่อน hell no เราขอบ้างซิ skill หนึ่งเนี่ยโถเว้ยมีคนเข้ามากันเต็มเลยนะฮะโอ้ยน่าจะคนโหดนะเนี่ยชื่อแบบนี้นะ ไปฮะ let's go ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโดดขึ้นไปชืบอ่าฮะอีกประมาณห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ใครเป็นผีเนี่ยอ๋อด้านล่างนี่มาคนด้านล่างเป็นผีระวังนะเพื่อนแล้วใครจะจะบักมันตรงนั้นอีกสองคนนะ ไอ้เพื่อนผีด้านข้างนายน่ะเธอสินะฮะนั่นไงมันเกิดละ ยิงไปยิงไปเฮ้ยผีมันนิ่งเหรอ ผีนิ่งเหรออ้าว ผียืน เอ เอฟ เค นะฮะจัดว่าเด็ดเลยยิงหัวยิงหัวผมเอานี่ไปสับแล้วกันนะกรงเล็บนะฮะ Evil Knight นั่นเองนะฮะสับไปสับไปสับไปเฮ้ยมีมีค้อนด้วย นะฮะสับไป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 โดนค้อนสับนะฮะเฮ้ยมีคนใช้ธนูด้วยธนูวาเลนไทน์หรือเปล่าสีชมพูนะฮะ เอิมอ้าวสวัสดีนายทำอะไรบนกล่องนะ <laughs> ผมไปแล้ว ผียืนนิ่งนะ เอ เอฟ เค ชึบ ผียังไม่เกิดเลยโดนพวกมีดสับคือมันจะเกิดนานมากๆเลยนะฮะด้านล่างนี้ก็ทำบั๊กกันอยู่ <laughs> ระวังผีมานะเพื่อนทำบั๊กกันเนี่ยเฮ้ยกระสุนเก็บมาเลยแล้วกันนะฮะเอ้ยโดนตบหนึ่งคนเหรอผีมันไม่นิ่งเหรอเฮ้ยผีมันมาแล้ว <laughs> ผีกลับมาแล้วนะฮะเย้ยปืนชาโดว์ไปดีฮะเราขอเข้าไปได้ไหมเนี่ยเข้าไปด้านใน <laughs> เราไม่เราไม่อยากอยู่ตรงเนี้ยด้านนอกเนี่ยมันเสี่ยงมากเลยฮะเฮ้ยผีอ้วนผีอ้วนผีอ้วน นะฮะยิงไปยิงไปไปเอ้ยเราขอเราขอเราขอแล้วกัน โอเคฮะได้มาหนึ่งคิวสวยเฮ้ยกูเกือบโดน ผมมากันยังเร็วอ่ะผีเนี่ยต้องอย่าประมาทฮะ อือหือด้านล่างเยอะเลย ปืน rolling เฮ้ยมันมามันมาแล้ว <laughs> มันมากันแล้วเฮ้ยอย่ายิงไปยิงไปยิงไปโอเคได้มาหนึ่ง kill นะฮะสวยยิงไปยิงไปไปอีกหนึ่ง kill ลาดเพื่อนละกันเราขอนะเพื่อน <laughs> นะฮะโดนปืน hover ผมลาดไปอุ้ยนมเต็มๆเลย <laughs> เฮ้ยด้านล่างด้านล่างด้านล่าง ไอตัวหัวหน้ามันนะ หัวหน้าผีอืมนายทำอะไรเนี่ยเพื่อน <laughs> นายสับสนกับชีวิตหรือเปล่านะฮะตัวนี้ <laughs> ผีตัวนี้ <laughs> ทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะยิงไปยิงไปยิงไปลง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 ไปเลยนั่นแหละนะฮะ เฮ้ยไอตัวนั้นมันขึ้นมาแล้วเพื่อนเฮ้ยคนนี้ระวังอย่าลงไปนะฮะ ผีเต็มเลยอ่ะผีสามตัวนะฮะแต่ก็เยอะอยู่ดีนะ ต้องระวังนะฮะแล้วใครปาระเบิดนะ ระเบิดรูปหัวใจด้วยนะฮะ เอิมเฮ้ยระเบิดอีกแล้ว ปืน Shadow M นะฮะเก็บไปหนึ่งตัว loading ก่อนอีกประมาณห้าสิบกว่าวิเฮ้ยมีคนแอบตรงนั้นด้วย <laughs> เฮ้ยมีคนแบบไปเนียนตรงนั้นด้วยฮะ ผีก็ยังหาไม่เจอนะ ปืน เอ็ม สองร้อยสี่สิบเก้าดีกว่านะฮะยิงไป เฮ้ยด้านล่างเพื่อนระวังนะเพื่อนไอคนนี้น่าจะโหดได้ผีตรงนั้นอ่ะ ยิงไปยิงไปเฮ้ยผีมากันเต็มเลยตรงนั้น เฮ้ยอย่าอย่าอย่าขึ้นมานะฮะ ขึ้นมาเรายิงนะฮะ ยิงคู่กันเอาตายไปหนึ่งตัว โดนปืน Shadow เก็บไปเฮ้ยมาเกิดตรงนี้เลยโอ้โหเกิดโคตรใกล้เลยฮะอืมลงไปลงไปลงไปเลยนั่นแหละนะฮะเฮ้ยตรงนู้นมันขึ้นมาละยิงไปยิงไปยิงไปไม่ได้คิว <laughs> โดนลาดนะ โดนปืนไอ้นั่นลาดไปอ่ะโคตรสวยอ่ะปืนนั้นอ่ะ เฮ้ยตัว Nurse นี่มาเฮ้ย Tentacle Nurse โหตัวอันตรายฮะตัวนี้ ต้องระวังอ่ะเฮ้ยมาละมาละมาละอย่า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 ลงไปเลยลงไปเลยเออเออลงไปเลยนะอย่าอย่าอย่ามาเพื่อนอย่าติด hyper internet มา อืมปืนนี้เล่นมันนะปืน hover เนี่ยเลเวลเก้านะฮะ เรียบร้อยเวลาหมดพอดีเลย <laughs> มาเอาปืน hover อีกแล้วกันสอง หนึ่ง ศูนย์แล้วก็รีบขึ้นไปรีบขึ้นไปโดดขึ้นไปโดดไปฮะโอ้โดดยากมากเลยชาร์จแบตเล่นไปด้วย <laughs> โคตรยากเลยเล่นยากมากฮะลำบากมากขึ้นไป ชึบโอเคมา ห้า สี่ สามเสียงตอนนี้คือเริ่มแหบแล้ว <laughs> เริ่มแหบแล้วเสียงเนี่ย ใครเป็นผีอ่ะอ๋อตรงนี้เลยอุ้ยเพื่อนโดนตบหนึ่งคนเย้ยเอ้ยอย่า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 ขึ้นมาโอ้ปืนยิงโคตรเบา <laughs> ข้อเสียคือยิงเบามากฮะ มันต้องแบบ เอ็ม สามสิบแปด ถึงจะยิงแรงนะฮะยิงผีแรง เฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อนเอ้ยแค่นี้เดียวเอาตายไปแล้ว <laughs> โอเคฮะโดนตบอีกหนึ่งคนผีสามตัวแล้วตอนนี้ สี่ตัวแล้ว โดนตบกันรัวๆเลยนะฮะเฮ้ยเพื่อนรีบขึ้นมาเลยเพื่อนรีบขึ้นมาเฮ้ยตัวคนนั้นระวังเราขอแล้วกันเอาโดนลัด <laughs> จะลัดซะหน่อยฮะโถเว้ยเฮ้ยมันเกิดมาอีกแล้วเพื่อนไอคนนั้นระวังโดนตบจนได้นะฮะไม่ <laughs> โอเคให้ผีมันออกไปนี่มาอีกหนึ่งตัว เฮ้ยเพื่อนเราขออืมได้คิวด้วยแล้วใครปาระเบิดแสงวะเนี่ยเต็มหน้าเลยฮะเฮ้ยคนด้านหน้ามีมังกรด้วยป่ะนะฮะตัวละครแคลรี่อ่ะ โคตรเท่เลยหน้ากากมังกรด้วยปีกนางฟ้านะฮะโคตรสวย แล้วใครโดนตบอีกเนี่ย มีคนโดนตบอีกแล้วนะฮะ เอิมเดี๋ยวก่อนนะอีกสองนาทีฮะ จะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วก็มาดูกันนะฮะตรงนู้นมากันเต็มเลยน่ะ เฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อน ประจำตำแหน่งไว้ละกันนะฮะอืมกดเล่นกดเล่น <laughs> ไม่มีอะไรทำนะฮะเฮ้ยปืน พี ที ซอนี่ว่าว้าวมีคนเทพทูด้วยฮะในห้องนี้ <laughs> ในคลิปนี้มีคนเทพทูด้วยโอ้เติมโคตรแพงอ่ะปืน พี ที ซอดราก้อนนะฮะโคตรแพงเลยอ่ะ อือเอาเอาทำไมผีมันวาร์ป <laughs> ทำไมผีมันวาร์ปไปวาร์ปมาวะเนี่ย วาร์ปไปนู่นละ นะฮะระวังนะเพื่อน หืมผมตอนนี้คือแบบคอแห้งมาก <laughs> คอโคตรแห้งเลยนะฮะต้องรีบอัดละ โอเคโดนปืน พี ที ซอเก็บไปฮะเลเวลสี่นะแต่ก็แรงอยู่นะปืน พี ที เนี่ยตระกูล พี ที นะฮะ เฮ้ยเพื่อนผมไม่ยิงแล้วกันเพื่อนกระสุน <laughs> ผมไม่ยิงแล้ว รอแบบให้ผีมันมาเยอะๆก่อนแล้วกันนะเขายิง เราเป็นปืนกลหนักไงต้องค้ำให้เพื่อนนะฮะ มีคนปาระเบิดกันเต็มเลยฮะตรงนั้นเฮ้ยมีคนลงไปแล้วหนึ่งคนเพื่อนระวังนะเพื่อนเทพทูด้วยวันนี้เฮ้ยเพื่อนผีตามหลังไปเพื่อน อือเกือบแล้ว ดีนะที่มันโดดลงไปก่อนนะฮะ รอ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 เวลาหมดอีกเช่นเคยนะฮะ อีกวันห้าสิบเจ็ดวิแล้วเฮ้ยผีด้านล่าง โดนยิงตายแล้วเฮ้ยปืนเดทนี่หว่าปืนเดท เอ็ม สามสิบเจ็ด นะฮะว้าว ผมก็ตอนนี้คือยัง M อยู่นะปืนเดท <laughs> ยังไม่ค่อยได้อัพแล้วก็ไม่ค่อยเติมนะเพราะว่าแบบไม่มีตังค์เติมนะฮะเกมนี้ โปรมันก็ยังมีอยู่นะเกมนะเฮ้ยเฮ้ยเราขอเราขอขออือหือเอาหายไปแล้วเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วเย้ยคนที่ตบแล้วอ่ะ หืมอย่าอย่าอย่านะเพื่อนจะเกิดมานะเพื่อนเดี๋ยวก่อนนะถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยมันขึ้นมาอีกแล้ว ลงไปเลยลงไปเลยเฮ้ยเราขอเราขอเราขอแล้วกันอีกแค่นี้เดียวอือหือไม่ทันนะฮะตายเลยเฮ้ยด้านบนตบไปไม่โดนนะฮะ มาอีกแค่หนึ่งตัวเองอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจออ้าวเรียบร้อยโดนตบตายไปแล้วนะฮะตอนนี้มา เกมที่เท่าไหร่เนี่ยน่าจะเกมที่ห้าหรือเปล่าเกมสุดท้ายนะฮะขึ้นไปเลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอีกประมาณสิบวิ เก้าแปดเจ็ด หกใครจะเป็นผีก็มาดูกันนะฮะ โอเคสามสองหนึ่งศูนย์ใครเป็นเนี่ยเอ้ยตั้งไงผีระวังเพื่อนระวังอย่าเข้าไปใกล้มันเรียบร้อยโดนตบตายไปแล้ว <laughs> คนนี้เตือนไม่ทันนะฮะ เดินไปสักใกล้เลยนะฮะเฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อนระวังมันไปแล้วแล้วไปนู่นแล้วนะฮะยิงไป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 เฮ้ยคนนี้โดดไปทำไมเนี่ยปืนอาร์คเขียวโหโดนลุมยิงอะ <laughs> สงสารผีมากเลยโดนลุมยิงนะฮะ แต่ก่อนนะโดนตบอีกหนึ่งคนละสามตัวละผีผีสามตัวแล้วไม่เด้อเพื่อน ด้านล่างนี่แบบยุเยะใครไม่ชอบพาระเบิดแสงจังเลยนะเนี่ย ข่าวเลยฮะ โถเว้ยมา ไอ้ผีมันตามหลังใครไปละตอนนั้น <laughs> ระวังนะเพื่อน โอเคฮะเหลือแต่คนด้านล่างแล้ว ตอนนี้ต้องรอให้ผีมันบุกมาละกันนะผีสามตัวอ่ะโดนตบไปหนึ่งคนแล้วไม่เด้อเพื่อน <laughs> ผีสี่ตัวแล้วนะฮะตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยผีอ่ะอ๋อตรงนี้ไงเจอแล้ว แล้วคนนี้มันบังเนี่ยตูดนายบังเนี่ยเพื่อน <laughs> บังเต็มหน้าจอเลยเออลงไปเลยนะฮะ มาขายโรตีเฮ้ยตัวนี้มันใกล้ตายอยู่แล้ว เราขอแล้วกันเพื่อนเราขอเราขอเป้าไปล็อกตัวอื่นนะฮะไม่แล้วใครออกไปวะเนี่ยไม่รู้ฮะน่าจะผีหรือเปล่า โอเคฮะมันเกิดไปแล้ว ต้องระวังไอ้ตัว Tentacle Nurse อ่ะอันตรายนะมันล่องหนได้เอาตายไปหนึ่งตัว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนสวัสดีฮะเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นด้วย นะฮะระวังนะเพื่อนเฮ้ยมันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เย้ยตัว Nurse วงแตกวงแตกโอเคตายฮะเกือบไปแล้ว เฮ้ยผีโคตรเยอะอือ เราขอแล้วกันเพื่อนโอเคได้คิวฮะมาหนึ่งคิวว้าวเฮ้ยตัวนี้มันจะโดดตบวะ เฮ้ยตัว Nurse จะโดดตบอ่ะแล้วใครออกไปวะเนี่ยมีคนออกไปกันเต็มเลยฮะ เย้ย อย่าเพื่อนอย่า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 ขึ้นมาตัวเนิร์ด อื้อหือ ผีมันโคตรเยอะ เยอะมากๆนะฮะ มันขึ้นมาแล้วเฮ้ยโดนตบเลยไม่เฮ้ยเราขอตบไม่ทันว่ะเขารู้ฮะ โดนตบไปไม่โดนด้วยนะฮะตอนนี้คือเสียงแหบแล้ว <laughs> เสียงโคตรแหบเลยต้องการดื่มน้ำมากๆแล้วฮะ เฮ้ยโดดโดดไปแล้วเพื่อนเออเรียบร้อยนะจบเกมสักทีนะฮะก็ชนะไปนะฮะหรือเปล่าน่าจะชนะแหละเพราะว่าผีก็ชนะอยู่แล้วนะฮะ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย